สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านครับผมกลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้อาจจะมาค่อนข้างดึกนิดนึงนะฮะ วันนี้จะมาแบ่งปันในส่วนของเทคนิคดีๆในการขยายพันธุ์ฝรั่งไส้แดงนะครับเป็นการเสียบยอด ฝรั่งพันธุ์ดีของเราบนตอฝรั่งขี้นกนะครับก็หลักๆก็จะมีอุปกรณ์ที่ใช้อยู่ นะครับก็จะมีกรรไกรตัดกิ่งนะครับ แล้วก็มีคัตเตอร์นะครับก็จะมีใบใหญ่นะครับแล้วก็จะมีใบเล็กนะครับ อันนี้ก็จะใช้สลับกันไปมานะฮะแต่จริงๆเวลาเรา ใช้งานในการปาดแผลเนี่ยเราควรที่จะมีการเปลี่ยนใบอยู่บ่อยๆนะฮะ เสียบได้ประมาณสัก หกเจ็ด ต้นหรือว่า หกสิบ ตอนนี้เราก็สามารถเปลี่ยนใบใหม่ได้เลยนะครับอันนี้ผมก็จะใช้สลับกันทั้งอันเล็กอันใหญ่นะครับแล้วแต่ขนาด ยอดพันธุ์ของเราอาจจะเป็นยอดแก่ยอดอ่อนนะฮะเราเลือกใช้คัตเตอร์ที่มันมีความคมแตกต่างกันได้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของน้ำยาป้ายแผล น้ำยาป้ายแผลตัวนี้สามารถสั่งซื้อในช่องทางออนไลน์ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada ก็มี แล้วก็จะมีแอลกอฮอล์นะครับแอลกอฮอล์ใช้แบบไหนก็ได้ฮะที่เป็นแอลกอฮอล์ฉีดล้างมือเราทั่วๆไปแอลกอฮอล์ล้างแผลได้หมดเลยนะครับ แล้วก็จะมี หนังยางนะครับที่ผมใช้อยู่ในการรัด ในส่วนของการเสียบยอดนะครับ ที่จะขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นตัวน้ำยานะครับ ตัว น้ำยากันเชื้อราของผมจะใช้เป็นตัวออติว่านะครับ ประจำสวนผมจะใช้อันนี้อยู่ ก็ค่อนข้างจะดีฮะวิธีการใช้แล้วก็ผสมน้ำ ในแกลลอนตัวฟอกกี้ก็ได้ครับผมเอาไว้ฉีด ฉีดเวลาเราเสียบยอดเสร็จนะครับแล้วก็มีบางส่วนที่เราฉีดตรงโคนต้นตอ นะครับ โอกาสการเป็นเชื้อราหรือว่าติดเชื้อราเนี่ยจะน้อยลงมากๆครับทำให้โอกาสการ ติดของยอดเสียบเราเนี่ยมีมากขึ้นนะครับ ก็จะมีเทคนิคในการปาดแผลแบบไหนบ้างก็เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวเราลองมารับชมเลยนะครับ ก็เริ่มต้นขั้นตอนที่หนึ่งเลยนะครับจากการเตรียม ตอฝรั่งขี้นกของเรานะครับ แล้วก็เลือกยอดพันธุ์ดีนะครับ ที่ไซส์ใกล้เคียงกันนะครับผม ขนาดแล้วก็ ความแก่ความอ่อนของยอดนะครับ ลักษณะในการเลือก ยอดพันธุ์ดีก็จะมีอยู่สองแบบนะครับ แต่ถ้าปกติยอดพันธุ์ดีของเรานะครับก็จะมี ข้อตา ที่มียอดอ่อนๆสามารถ ใช้เป็นแบบข้อตาเดียวได้นะครับ อันนี้สามารถ เสียบยอดแบบข้อตาเดียวได้สูงสุดถึงสามยอดเลยนะครับ ส่วนถ้าเป็นข้อตาที่เขาแทงยอดออกไปแล้วนะฮะ หรือว่าแทงช่อดอกไปแล้วแบบนี้นะครับ ก็ไม่ควรที่จะมาตัดเป็นข้อตาเดียวในการเสียบ เพราะว่าจะทำให้ โอกาสการแตกยอดออกมาใหม่เนี่ยน้อยมากๆ หรือว่าใช้เวลานานมากๆครับผม เราจึงไม่แนะนำให้เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ เอาข้อตาชนิดนี้เนี่ย มาตัดเป็นยอดเสียบแบบข้อตาเดียวนะฮะ ถ้าเป็นลักษณะยอดแบบนี้เราสามารถใช้เป็นยอดแบบยาวๆได้เลยนะครับ นี่นะฮะ ตอนนี้เราก็สามารถ ทำเป็นปากฉลามนะครับ ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมา ลงมีดกันเลยนะครับผม อันนี้นะครับจะเป็นยอดพันธุ์ดีที่เราเตรียมไว้แล้วนะฮะ ส่วนอุปกรณ์ในการเฉือนแผลก็จะเป็นคัตเตอร์นะครับ เราจะเฉือนแบบปากฉลามนะครับผม นี่นะฮะ ครับ แล้วก็ พยายามเฉือนแค่ครั้งเดียวนะครับ งั้นก็ตัดแต่งขอบนิดหนึ่งนะฮะ ให้ได้ปากฉลามประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เราก็จะได้แผลปาดทั้งสองข้างให้ balance กันนะครับ พยายามเฉือนแผล ไม่ให้ช้ำนะครับ เฉือนแค่ หนึ่งถึงสอง ครั้ง ก็ฝึกเฉือนบ่อยๆนะครับ จะได้มีความเชี่ยวชาญนะครับ ทำให้การเฉือนแผลเสียบยอดของเราเนี่ย โอกาสการติดสูงมากๆครับผม แล้วก็ตอนนี้นะฮะ เราก็ผ่านะครับ เสียบลงไปเลยนะครับ โอเค พอ balance เรียบร้อยนะฮะ เราก็ใช้ยาง นะครับ อันนี้ผมจะรัดจากข้างบนลงมานะครับ บางสวนก็อาจจะรัดจากข้างล่างขึ้นมานะครับ แต่ว่าผมจะมัดจากข้างบนลงมานะครับ อืม ประมาณนี้นะครับ มัดไปสองรอบนะครับ กันยางไหล ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ ครับผม โอเค อันนี้จะเหลือ ใบไว้ให้เขาหน่อยนะครับ เพื่อที่จะให้เขาสร้างอาหารได้นะครับ ก็จะไม่ตัดออกหมดนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม อันนี้จะเสียบยอดกิมจูแดงเบอร์ห้านะครับ อันนี้จะเสียบคู่กับหงจ้วนสือนะครับ อันนี้จะใช้แค่ข้อตาเดียวนะครับ เพราะว่าเขามี ตายอดแทงออกมาได้อยู่นะครับ นี่นะฮะ นี่นะฮะ ก็จะได้แผลประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ แผลที่ได้ก็ จะประมาณนี้ครับผม นี่ครับ ก็จะได้เป็นยอดคู่แบบนี้นะฮะ สองสายพันธุ์ครับ ก็จะเป็นขั้นตอนในการทาน้ำยานะครับ นี่นะฮะ ทาตรง รอยแผลที่เรา ตัดนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม อันนี้ผสมใส่ตัวฟอกกี้นะครับ เอาไว้ฉีดในถุง ก่อนปิด ปากถุงอีกทีหนึ่งนะครับ
I'm on the stage right now, singing your favorite song. Look.